สวัสดีครับ พบกับ FUN Japan TV กันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมมอนก็จะมาสอนเรื่องการเขียนตัวคาตาคานะนะครับ ซึ่ง อย่างที่รู้กันว่า ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีตัวอักษรฮิรากานะกับคาตาคานะกับคันจิ คันจิเนี่ยมีหลายตัวมากฮิรากานะเนี่ยมี 46 ตัว ฉะนั้นคาตาคานะเนี่ย ก็คือจะมีการอ่านการไล่ แถวเหมือนกันกับฮิรากานะเลย ฉะนั้นจะมีทั้งหมด 46 ตัวเช่นกันนะครับ แต่ว่าส่วนคาตาคานะเนี่ยจะไว้ใช้สำหรับคำที่มาจากภาษาต่างประเทศบ้าง หรือคำภาษาญี่ปุ่นที่ต้องการจะเน้น โดยไม่เขียนตัว คันจิหรือฮิรากานะนะครับ เรามาดูกันที่แถวแรกกันเลยดีกว่า แถวอะนะครับ ก็จะมีอะ อิ อุ เอ โอ ตามลำดับนะครับ ซึ่ง อย่างที่เห็นนะครับ ตัวคาตาคานะเนี่ยจะ ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงเยอะ จะเขียนง่ายกว่าตัวฮิรากานะหน่อยหนึ่ง แต่ก็มีความยากเช่นกันนะครับ ก็คือ เส้นต้องเป๊ะ และตัวแรก ตัวอะนะครับ ก็จะเป็น เส้นตรงแนวนอนมา แล้วก็ตวัดลงเฉียงลงมานี่นะครับ แล้วก็เส้นที่2ก็ต้องมาบรรจบกัน ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างการเขียนนะครับ นี่คือตัวอะ ตัวอีก็จะมี2เส้นเหมือนกัน ก็คือเป็นเส้นนอนจากด้านบนขวาลงมาทางซ้าย แล้วก็ จากตรงกลางไม่ให้เกินเส้นกันนะครับ ก็จะเป็น เส้นที่2ก็จะได้ตัวอี ทีนี้เราก็มาดูตัวที่3นะครับ ภาษาญี่ปุ่นจำไว้เลยว่าส่วนใหญ่จะเริ่มด้วยเส้นตั้งกันก่อน ยกเว้นว่าจะมีเส้นนอนอยู่เหนือเส้นตั้งนะครับ ฉะนั้นตัวอุก็จะเริ่มด้วยเส้นที่1กับเส้นที่2เป็นเส้นนอนทั้งคู่ แล้วก็ เส้นที่3ก็คือลากให้มันเชื่อมกัน โดยที่เส้น1ต้องไม่ทะลุเส้น3นะครับ เส้น2ก็ต้องไม่ทะลุขึ้นไป ตัวที่4อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า บนสุดเป็นตัวเส้นนอน ฉะนั้นเราก็จะเริ่มที่เส้นนอนกันก่อนนะครับ แต่เส้นตั้งก็จะ มีลำดับความสำคัญตามลงมา ฉะนั้นเส้นที่3จึงเป็นเส้นนอนอีกที ครับ ส่วนสุดท้ายก็คือตัวโอ ตรงนี้จะเห็นว่า เราต้องเริ่มเส้นนอนก่อนนะครับ ถึงจะมีเส้นตั้งอยู่ทะลุ เส้นนอนเส้นแรกขึ้นไป แต่ว่า เส้นนอนตัวนี้ <coughs> มันจะมีความสำคัญมาก่อนนะครับ ฉะนั้นเราจะเขียนตัวนี้ก่อน แล้วก็เส้นตั้งเส้นที่2นี้เราจะมีการตวัดขึ้นนะครับ จากนั้นก็เส้นสุดท้ายเส้น3จากจุดตัดของเส้น1กับเส้น2เป็นเส้นปล่อยออกไปนะครับ ทีนี้ เราก็จะได้แถวอะเรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นแถวขะนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวเช่นกัน ก็คือขะ คิ คุ เค โค มาดูกันเลยนะครับ ขะก็คือจะเริ่มด้วยเส้นนอนมาก่อน แล้วก็เฉียงลงมาเป็นเส้นตั้งนะครับ แล้วก็ตวัดขึ้น อย่างนี้ แล้วก็เส้นที่2ก็จะ ตัดลงมาอย่างนี้นะครับ ก็จะดูคล้ายๆกับตัว ฮิรากานะนะครับ แต่จะไม่มีเส้นที่3 ขีก็เส้นกันนะครับ ก็จะมีเช่นกันนะครับ จะมีทั้งหมด3เส้น แต่ว่าถ้าฮิรากานะจะมี4เส้นนะครับ ฉะนั้นก็จะคล้ายๆกัน ก็คือมีเส้นที่1เป็นเส้นนอน เส้น2เป็นเส้นนอน เส้น3เป็นเส้นตั้ง แป๊บหนึ่งนะครับ เส้นมัน เฉียงนิดนึง ครับ ต่อไปตัวคุนะครับ คุก็จะมี2เส้น ก็คือจะเป็นเส้นตั้งมาก่อน แล้วก็มาเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ให้มันดูเฉียงๆ ดูผอมๆหน่อยนึง เพราะว่า มันจะคล้ายๆกับตัว อักษรตัวอื่นที่เราจะสอนต่อไปนะครับ ต่อไปเค เคก็จะคล้ายๆกับคุ แต่ว่าเส้นที่2จะยื่นออกไปด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมี3เส้น ถ้าเป็นตัวคุจะมีแค่2เส้น เพราะว่าจะเป็นเส้นเดียวกัน ก็จะเริ่มด้วยเส้นหนึ่งคล้ายๆกัน แต่เส้นที่2เนี่ย จะลากยาวไปแนวนอนแล้วก็ ตัดทิ้งเลย และเส้น3ก็เริ่มจากประมาณจุดกึ่งกลางของเส้นที่2ลงมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะผอมกว่าตัวคุ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวโคะนะครับ เห็นอย่างนี้จริงๆ ถ้าเป็นคนไทยเราอาจจะลากเป็นเส้นเดียวนะครับ แต่ภาษาญี่ปุ่นก็คือจะลากจากซ้ายไปขวา เป็นส่วนใหญ่สำหรับเส้นนอน ฉะนั้นจะไม่มีการลากจากขวาไปซ้าย ตรงนี้ก็เลยจะแยกเป็น2เส้นนะครับ ก็คือเส้นที่1อย่างนี้ แล้วเส้นที่2ก็ลากมาจบกัน ครับ ครับมาต่อกันที่แถวสะนะครับ สะก็จะมีทั้งหมด5ตัวเหมือนกัน ก็คือสะชิสึเซโซนะครับ ซึ่งตัวสะก็จะเริ่มด้วย เส้นนอนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเส้นตั้งนะครับ แล้วก็เส้นตั้งตัวที่3ก็จะมีทั้งหมด3เส้น ชิก็จะมีทั้งหมด3เส้นเช่นกัน โดยที่เส้นนอนเนี่ยจะเริ่มจากการทะแยง เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ เส้นที่3เนี่ยลากจากด้านล่างขึ้นมา ก็คือจะเหมือนกับตัวตวัด แต่ว่าจะเส้นตวัดจะไม่แบบตวัดแล้วจบเลย ก็คือจะปล่อยยาวออกมานะครับ ซุก็จะมี2เส้น ก็คือเส้นนี้ กับเส้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็ห้ามเกินเข้าไปข้างในนะครับ เส้น เสตัวเส เสก็จะมีแค่2เส้นนะครับก็คือเส้นเข้ามาแล้วก็ตวัดกลับนะครับ แล้วก็เส้นลงมาลาก ไปด้านจากเส้นตั้งไปเส้นนอนนะครับเป็นตัวเส โซเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวชิแต่ว่าปัญหาคือเส้นที่2มันจะ ลากจากด้านบนลงล่างนะครับเป็นการลากเส้นตั้งทั้งคู่ แต่ว่าจะตั้งเฉียงๆครับก็จะเห็นว่าตรงนี้จะไม่มีการตวัดนะครับฉะนั้นจะต่างกับตัวชิ ตรงนี้ก็จะได้แถวสะแล้วครับครับตัวต่อไปก็จะเป็นแถวทะนะครับก็จะมีทะจิ ทึเตะโตะนะครับ ก็ตัวทะก็จะมีทั้งหมด3เส้นนะครับก็คือเส้นนี้ก่อน เส้นที่1เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3จะเชื่อมระหว่างเส้นที่1กับเส้นที่2นะครับ ต่อไปตัวจิ ตัวนี้ก็จะมีอย่างนี้นะครับเส้นที่1เป็น ลากจากบนลงล่างแต่ว่าจะทะแยงไปทางซ้ายนะครับ เส้นที่2ก็จะเป็นลากจาก เป็นเส้นนอนก็คือเส้นนอนปกติจะลากจากซ้ายไปขวาอยู่แล้ว แล้วก็เส้นที่3เนี่ย ลากลงมาอย่างนี้นะครับ จะเยื้องๆเฉียงๆนิดนึงจะไม่ใช่เส้นตรง ตัวต่อไปตัวสึ ก็จะเป็นการลาก เส้นตั้ง2เส้นแบบเฉียงไปทางขวานิดนึงนะครับแต่ว่า มันจะคล้ายๆกับตัวโซะนะครับแต่ว่า จะมีแค่2เส้น ก็คือตรงนี้จะมี2เส้นซึ่งถ้าตัวโซะจริงๆจะมีตรงนี้เส้นเดียวนะครับแล้วก็เส้นปิดเส้นที่3หรือว่าถ้าเป็นตัวโซะก็จะเป็นแค่เส้นที่2ต่อไปตัวเตะ เตะก็จะมีทั้งหมด3เส้นนะครับ ก็คือเส้นนอนเส้นแรก เส้นที่2นี่ต้องยาวกว่าเส้นแรกหน่อยนึง เอาให้อยู่ประมาณกึ่งกลางครับแล้วก็ ขออภัย นิดหนึ่งนะครับ1 2 3ตัวนี้ก็ห้ามเกินกันนะครับ สุดท้ายตัวโตะโตะก็จะง่ายๆนะครับลากเส้นตั้งเส้นหนึ่งแล้วก็ ลากขาแยกมาจากตรง ประมาณเยื้องจากตรงกลางลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัวโตะนี่ก็ แถวตะเรียบร้อยนะครับมาดูแถวนะกันบ้างนะครับก็จะมี นะนินุเนโนะนะครับ การเขียนก็ง่ายๆนะครับส่วนใหญ่จะมี2เส้นแต่ว่าบางตัวก็จะมีถึง4เส้น ตัวแรกก็คือตัวนะก็จะเป็นเส้นนอนมาก่อน แล้วก็เส้นตั้ง ครับนะ เขียนผิดนิดนึงนะครับพอดีจริงๆมันต้องอยู่ประมาณกึ่งกลาง เอาใหม่ดีกว่า ยังไงก็ดูไม่สวยเนาะ โอเคนะ ต่อไปตัวนี้นะครับ นี่เนี่ยมันจะเหมือนกับเลข2ฉะนั้นก็จำง่ายๆครับ มี2เส้น เพราะนี่แปลว่า2ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ต่อไปตัวนุ นุเนี่ย จะคล้ายๆกับตัว สุแต่ว่าจะมีการ เส้นที่2เนี่ยจะทะลุ เส้นที่1ขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็อาจจะดู ความสมดุลมันจะไม่เหมือนกับตัวสุ แล้วก็ ตัวเนะ เนะก็จะเริ่มด้วยเส้นตั้งนะครับตามสุ แล้วก็เส้นนอนจากซ้ายไปขวาแล้วก็เฉียงลงมากับด้าน นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดด้วยเส้น3กับเส้น4ให้มัน ทะแยงออกมาจาก จุดกึ่งกลางให้มันเหมือนต่อกันนะครับ ก็จะเป็นตัวเนะ ส่วนตัวโนะเนี่ย จำดีๆนะครับว่ามันต้องเริ่มจาก บนลงล่าง จะคล้ายๆกับตัวโซหรือว่าตัวสึแต่ว่า จะไม่มีเส้นตั้งตรงฝั่งนี้นะครับก็คือจะเป็นแค่ขา มารับเพียวๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวโนะนะครับคือ ตัวฮะแถวฮะนะครับ ก็จะมีทั้งหมดฮะฮิฮุเฮโฮทั้งหมด5ตัวนะครับ เริ่มด้วยตัวฮะก็จะ คล้ายๆกับ ภูเขานะครับ ปากกาดำก็ได้ ไม่เอาดีกว่าปากกาน้ำเงินดีกว่า ครับ1 2ก็จะได้ตัวฮะนะครับต่อไปตัวฮิตรงนี้ก็จะแปลกนิดนึงก็คือจะเป็นการลาก เส้นนอนที่มันทะแยงขึ้น ที่จริงมันจะเยื้องขนาดนี้ ตาม concept ที่เราเรียนเหมือนกันมาก่อนมักจะลากจากบนลงล่างนะครับแต่อันนี้จะลากจากล่างขึ้นบนเพราะว่า มันถือเป็นเส้นนอนนะครับ แล้วก็ ลากเส้นที่2นะครับมา ก็จะกลายเป็นตัวฮิ ฟุ ฟุก็จะมีแค่เส้นเดียวนะครับก็คือจะมายับตรงนี้ เฮก็เหมือนกันครับจะคล้ายๆกับตัวฮิรากานะของมันเลยก็คือจะเป็นเหมือน ตัวเครื่องหมายถูกกลับหัวนะครับ ส่วนตัวโฮเนี่ยก็จะ เริ่มด้วยเส้นนอนก่อนแล้วก็ลากเป็นเส้นตั้งคล้ายๆกับ กางเขนนะครับ แล้วก็เติมขาให้มันเป็นเส้น3เส้น4ก็จะได้ฮะฮิฮุเฮโฮ ครับ ก็จะมีมะมิมุเมโมะทั้งหมด5ตัวเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวแรกตัวมะก็จะเริ่มด้วยเส้นนอนแล้วก็ ตัดลงมาตั้งนะครับ ซึ่งจะคล้ายกับตัวอะแต่ว่าตัวอะเนี่ยมันจะ ลากไปทางซ้ายนะครับแต่ตัวมะเนี่ยเราจะลากมาทางขวา ยาวไปนิดนึง เอาใหม่ดีกว่า ครับนี่ก็จะเป็นตัวมะนะครับ ต่อไปตัวมิมีทั้งหมด3เส้นก็คือ จะต่างกับตัวนี้นิดนึงนะครับ ก็คือไม่ใช่เส้นแนวนอนตรงๆ จะทะแยงลง นะครับ ก็จะเป็น มิ ต่อไปตัวมุ มุก็จะมี2เส้นนะครับ ก็จะมีมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็เป็นการตัดหางมันนะครับ ตัวเมะเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวโนะเลย ก็คือเส้นแรกเป็นตัวโนะ แต่เราจะมา ตัดเส้นแรกด้วยเส้นที่2ให้กลายเป็นเมะนะครับ ตัวสุดท้ายตัวโมะก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวฮิรากานะมันนะครับ ก็จะมีเส้นนอน2เส้นก่อน แล้วก็เป็นเส้นตั้ง แล้วก็ลากเป็นหางมา ก็คือดูง่ายๆ คล้ายๆกับตัวฮิรากานะมันเลยนะครับ ยะจะมีแค่ยะยูโยะ3ตัวนะครับ ก็จะมี ตัวยะ จะมี2เส้นนะครับ ก็คือจะเป็น คล้ายๆกับ เส้นเครื่องหมายถูกกลับหัวกลับด้านนะครับ แล้วก็เป็นเส้นตั้ง ก็จะคล้ายๆกับตัวฮิรากานะของมันนะครับ ยุ ยุเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับ พูดไม่ถูกเหมือนกัน เป็นตะขอโผล่มาจากพื้นนะ <laughs> นี่ก็คือเส้นที่1นะครับ เส้นที่2ก็จะพยายามให้มัน จบกันโดยไม่มีการเกินนะครับ เกินนิดนึง ตัวโยะจะคล้ายๆกับตัว e กลับด้าน ก็ตามสูตรนะครับ เราจะเริ่มจากเส้นนอนบนสุด แล้วก็ถ้ามัน แนวตั้งก็จะลากตามลงมานะครับ เส้นที่2ก็ลากมาบรรจบ เส้นที่3ก็ลากมาบรรจบ ก็จะได้ตัวระนะครับ ก็จะมี ระริรุเรโร5ตัวนะครับ ตัวระเนี่ยอาจจะเห็นกันบ่อยก็คือจากราเมงนะครับ ก็จะเริ่มด้วยเส้นที่1เส้นนอน เส้นที่2ก็เส้นนอน แล้วก็ ลากกลับลงมานะครับ ต่อไปตัวริ ริก็จะคล้ายๆกับตัวฮิรากานะมัน แต่ว่าเราจะใช้แค่เส้นตรงนะครับ ต่อไปตัวรุ ตัวรุเนี่ยก็จะเป็นเส้นตั้งลงมาเฉียงๆปลายนิดนึง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเส้นตวัดกลับนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ตัวถัดไปตัวเระ จะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวเล็กก็จะมีเส้นเดียวนะครับ ไม่มีเส้นนี้ แล้วก็ความกว้างก็จะให้มันเท่ากับ1ตัวอักษรนะครับ ตัวสุดท้ายโร โรเนี่ยเราจะลากเส้นตั้งก่อนนะครับ แล้วก็เป็นเส้นนอนมาตั้ง แล้วก็เส้นสุดท้ายมาปิดกันให้กลายเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมนะครับ ครับมาดู3ตัวสุดท้ายกันเลยนะครับก็จะเป็นตัววะ โวแล้วก็อึมนะครับ ก็จะมีแค่นี้เลย ตัวแรกตัววะก็จะมีการลากเส้นตั้งก่อนนะครับจากนั้นก็ลากเส้นนอน แล้วก็เยื้องลงมาก็จะคล้ายๆกับตัวฟุแต่ว่าจะมีเส้นที่1โผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตัว คุด้วยแต่ว่าคุเนี่ยตรงนี้มันจะยื่นออกไปใช่ไหมครับ ต่อไปตัวที่2ดูผิวเผินเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็น2เส้นนะครับเพราะว่าเส้นนี้กับเส้นนี้อาจจะต่อกันแต่จริงๆคือเราต้องลาก3เส้น ก็คือลากเส้นนอนก่อน1เส้นแล้วก็ลากเส้นนอนเส้นที่2แล้วก็ลากเส้นที่3เป็นเส้นตั้งให้มันต่อเนื่องกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ตัวที่ไว้ใช้ในฮิรากานะเนี่ย มีหน้าที่เป็นคำช่วยเพื่อบอกกรรมของประโยคนะครับ กรรมของ คำกริยา ฉะนั้นแทบจะไม่มีการใช้เป็นตัวคาตาคานะกันเลยยกเว้นว่าจะไปใช้ในชื่อ ซึ่งตรงนี้มันก็ออกเสียงเหมือนโอนะครับก็เลยไม่ค่อยมีการไม่ค่อยมีการใช้กัน ตัวสุดท้ายตัวอึ้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวชินะครับก็คือเราจะลาก เส้นหนึ่งเส้นทะแยงก่อนแล้วก็ แต่ว่าชิเนี่ยจะมี2เส้นสำหรับอึ้นจะมีแค่เส้นเดียวนะครับแล้วก็เส้นถัดมาก็จะลากจากด้านล่างขึ้นมา ซึ่งมันจะต่างกับตัวโซะตอนที่โซะมันจะลากลงทั้งสองอัน ตัวอึ้นเนี่ยจะลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ครับก็ หมดไปแล้วนะครับกับการสอนการเขียนคาตาคานะ ซึ่งใน FUN Japan TV เนี่ยเราได้สอนเรื่องการเขียนตัวฮิรากานะ46ตัวแล้วก็ตัว คาตาคานะ46ตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ฝากรายการไว้ด้วยครับแล้วก็ถ้ามีใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรก็ ตอบมาที่ช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ